ไปเที่ยวเกาะล้านต้องแวะไปทานบุฟเฟ่ที่ราชาปิ้งย่างกันนะคะทุกคนขอบอกเลยว่าใครที่ไม่ได้ไปแวะนี่ถือว่าพลาดมากจริงๆ พอดีว่าแอมมาเที่ยวเกาะล้าน3วัน2คืนแล้วไปพักที่เมียรักพูวิลล่าค่ะ เขามีแพ็กเกจบุฟเฟ่แบบนี้ให้เราทานด้วยค่ะทุกคนขอบอกเลยว่าตอนที่เดินเข้ามาในร้านนี่อาหารทะเลแบบละลานตาสุดๆไปเลยค่ะ
คน
มีให้กินเยอะเลยที่นั่งก็จะมีให้เลือกทั้งโซนด้านนอกแล้วก็โซนด้านในค่ะทุกคนเราเลือกเป็นโซนด้านนอกนะเพราะว่าบรรยากาศดีมากที่นี่อาหารเนี่ยเรียกได้ว่าครบเลยนะคะ
ที่
ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างแบบซีฟู้ดจะเป็นหมูกระทะหรือว่าจะเป็นอาหารทานเล่นพวกซีฟู้ดอย่างที่บอกเลยค่ะว่าเขาละลานตาสุดๆเลยค่ะ
แล้ว
แต่ละอย่างเนี่ยที่เขาเอามาวางนะสดมากเลยค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
แล้ว
ว่าลูกค้าเยอะแล้ววัตถุดิบของเขาจะหมดค่ะทุกคนเขามีเติมแบบเรื่อยๆเลยค่ะและที่แอมชอบอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เขาสะอาดมากค่ะทุกคนสังเกตที่ถาดใส่ของสิคะแต่ละอย่างคือแบบเลี่ยมเชียมมากอันนี้ก็จะเป็นโซนหมูกระทะนะจ๊ะเราสามารถหยิบไปได้เลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครกินไม่หมดเขาปรับนะจ๊ะดูแลตัวเองดีๆ
อันนี้ใช่ปูประจำที่เรากินตลอดไหม
ใช่
อ๋อ
น้องชาเปอร์ก็คือชอบกินปูมากแต่ประเด็นก็คือแกะยากด้วยจ้าดูปลาหมึกสิคะตัวโตๆเลยค่ะ
จ้า
ส่วนใครที่ชอบกินกุ้งย่างนะก็ตักไปได้เลยค่ะ แต่ว่าตักแล้วกินให้หมดเห็นของละลานตาแบบนี้ราคาต่อหัวเนี่ยไม่แพงเลยนะคะ
นะ
ทุกคนเพียงแค่ 399 บาทเท่านั้นเองเปิดบริการตั้งแต่
เปิ้ล
4 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ทุกคนใครจะมากินก็กะเวลากันดีๆนะอันนี้น่าจะเป็นวุ้นเส้นผัดผงกะหรี่ค่ะอร่อยมากส้มตำมีให้ตำเองจัดไปได้เลยน้ำจิ้มที่นี่อร่อยค่ะ
นะ เลย
แต่ถ้าใครคิดว่าเปรี้ยวเกินไปเนี่ยให้แนะนำลองผสมกันดูนะคะ รับรองว่าเด็ดร้านนี้สดแล้วก็อร่อยค่ะ
จริง
confirm